จารย์ปาร์คบอกเสียใจที่ไม่สามารถนำแชมป์กลับไปให้คนเวียดนาม ปาร์คฮังซอ กุนซือทีมชาติเวียดนาม ให้สัมภาษณ์หลังเกมที่พ่ายทีมชาติไทย 0-1 ในเกมรอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอล AFF มิตซูบิชิอิเล็คทริคคัพ 2022 นัดที่ 2 โดยรวมผล 2 นัด ทีมชาติเวียดนามพ่ายทีมชาติไทย 2-3 ปาร์คฮังซอเผยว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยและโค้ชมาโน่ด้วย ผมอยากคว้าแชมป์เพื่อมอบของขวัญให้แฟนบอลเวียดนาม แต่ผมทำไม่ได้ ผมขอโทษ ผมคิดว่าความสามารถของเรายังขาดอยู่ นักเตะทำงานหนักมาก ผมหวังว่าแฟนๆจะเชียร์และให้กำลังใจแทนที่จะวิจารณ์พวกเขา เมื่อถูกถามว่าทีมเวียดนามสามารถเอาชนะไทยได้หรือไม่ หลังจากการลาออกโค้ชปาร์คกล่าวว่า ผมตอบคำนี้ไม่ได้ ผมจะบอกให้เป็นเรื่องของโค้ชคนต่อไป แต่ผมคิดว่าทีมชาติเวียดนามสามารถพัฒนาต่อไปได้ ตอนนี้ผมไม่ใช่โค้ชแล้ว และผมจะกลายเป็นแฟนของทีมชาติเวียดนาม ปาร์คฮังซอยังพูดถึงอนาคตว่า บุคลิกของผมคือไม่คิดมากเกี่ยวกับสิ่งอื่นเมื่อผมทำงาน แต่ตอนนี้ทัวร์นาเมนต์จบลงแล้ว และสัญญาก็หมดลง ผมต้องปรึกษาครอบครัวในการตัดสินใจ และไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหน ผมก็ทำหน้าที่แต่ฟุตบอลเท่านั้น ปาร์คกล่าว